ผมขออนุญาตแนะนำตัวอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ผมเฟรมนะครับ ก็เป็น
สวัสดีครับ
ช่างซ่อมอยู่ที่ประจำศูนย์นะครับ แล้วก็มีออกมาบรรยายแล้วก็ มาสอนนะครับ เวลาไปนำส่งลูกค้านี้ผมก็สอนนะครับ ก็เดี๋ยวอันดับแรกวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ ก็เวลาที่เรานำโดรนนะครับ หรือใบพัดอาจจะบิดจะงออะไรเงี้ยมีผลได้หมด แต่ถ้าเราเข้าจากด้านหลังมันก็จะง่ายนะครับ ก็อย่างที่ผมทำให้ดูนะครับ ทางใบพัด เป็นอันเสร็จสิ้นครับ อันนี้เตรียมพร้อม เริ่มทำงานได้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไล่ลำดับกลับก็คือ
ครับเมื่อกี้ก็ <coughs> เป็นการ สาธิตนะครับ อธิบายครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะบิน เราก็จะแยกออกเป็นสองกลุ่มนะครับ นี่นะครับ กลุ่มที่หนึ่งนะครับ ก็จะสอนคล้ายๆกันนะครับ กับกลุ่มที่สองเนาะ
อ่าได้ประมาณสามถึงห้าไร่ครับ แล้วแต่ ล็อกจะกดได้ แต่ถ้าเราไม่ดัน
ครับก็กำลังทำการบรรยายนะครับ
ล็อกได้เหมือนกันแต่ว่าเขาจะไม่ตก
ก็เดี๋ยวก็จะได้บินจริงกันแล้วนะครับ
เอาใหม่นะครับ ปั๊บ ล็อก เดี๋ยวให้ลองเลยครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ลองทีละคนเลยครับ
นี่จะเป็นการสาธิตวิธีการก่อนบินหลังบินนะครับเราจะทำยังไงนะครับ
ใช่ครับ เขาต้อง พยายามประคองขึ้นนิดนึงใช่ไหมครับเขาถึงจะทำได้ ยกขึ้นนิดนึงครับ ประมาณนี้ครับ ดูนะ เราทำให้ดูใหม่
ดันเสร็จนิดนึง
ปั๊บดันขึ้น กดได้กดได้ปั๊บประคองลง
ครับ
แต่ถ้ามันล็อกแล้วปั๊บ
นี่ก็จะเป็นก่อนที่จะบินนะครับก็จะ
เขาจะเด้งคืน
เป็นการสาธิตวิธีการก่อนใช้นะครับ แล้วก็หลังจากใช้เสร็จนะครับ
ปั๊บ
นี่ก็กำลังให้ทาง
อ่า
ผู้เข้าอบรมนะครับ ลองทดลองใช้ดูนะครับ
ดันเข้าข้างใน
กดนี่ก็ผลักเฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับผลักเข้าข้างในครับ
ก็เดี๋ยว คลิปนี้เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนนะครับ
ล็อกของอาจารย์ก็มี
เดี๋ยวก็จะมาดูอีกคลิปหนึ่งต่อเลยก็คือการบินแล้วนะครับครั้งนี้
ดันไปครับอาจารย์
โอเคครับ สวัสดีครับ
อ่าดันเข้าข้างในครับผม